กฎหมายง่ายจัง แค่ฟังก็เข้าใจ โดยสำนักงานกิจการยุติธรรม
ตอนผมมีสิทธิ์รับมรดกไหมครับ
อ้าวมาเลี้ยวมาเลี้ยวอ่ะหวังนี่มีของปกลือโอเลี้ยงก็มีขายเลยนะไอ้ย่าว่าแต่หน้าตาลือลูกเคียกๆมาแต่เช้าเลยนะมีเรื่องอะไรจะปรึกษาอ้วหรือเปล่า
มีครับเฮีย คืออาทิตย์ก่อนพ่อผมเสียแล้วล่ะครับ ทางบ้านก็กำลังวุ่นวายอยู่กับการจัดการมรดกเนี่ยแหละเฮีย
อ้วเสียใจกับลือรวยนะแต่กังจากกังมรดกเนี่ยเล่าให้อ้วฟังหน่อยสิเพื่ออ้วจะพอช่วยลืออะไรบ้างอ่ะ
คือพ่อผมก่อนจะมาอยู่กินกับแม่ผมท่านจดทะเบียนแต่งงานกับเมียคนก่อนและมีลูกอยู่แล้วแบบนี้ผมจะมีสิทธิ์ได้รับมรดกพ่อไหมครับเฮีย
อ่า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  อืมอืมอืม อ่าอ่าอ่า ไอ้ห่าแบบนี้อ้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
ปกติแล้วบุตรก็คือผู้สืบสันดานนับเป็นทายาทโดยธรรมที่มีสิทธิ์ในการรับมรดกของพ่อแต่ต้องเป็นลูกที่เกิดจากพ่อแม่ที่จดทะเบียนแต่งงานกันตามกฎหมายนะคะหากพ่อแม่ไม่ได้จดทะเบียนแต่งงานกันก็เป็นลูกตามกฎหมายของแม่เท่านั้นแต่เป็นลูกนอกกฎหมายของพ่อแต่อย่างไรก็ตามลูกนอกกฎหมายก็มีสิทธิ์ได้รับมรดกของพ่อได้หากเป็นลูกที่พ่อได้รับรองแล้วเช่นพ่อได้ระบุไว้ในสูติบัตรว่าเป็นผู้แจ้งเกิดหรือให้ใช้นามสกุลพ่อหรือส่งเสียเลี้ยงดูเป็นผู้ปกครองแล้วแบบนี้เข้าเกณฑ์ข้อไหนบ้างล่ะคะ
อ๋อผมพอจะเข้าใจแล้วแหละครับงั้นผมขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับเฮีย
อ้าวเอ้ยพอเข้าใจแล้วก็รีบเพลงเลยนะเฮ้ย
หากสงสัยเรื่องกฎหมายหรือได้รับความไม่เป็นธรรมติดต่อสำนักงานยุติธรรมจังหวัดทั่วประเทศหรือโทรสายด่วนยุติธรรม 1111 กด 77 นะ <laughs> จะบอกให้